หวานเลยเตวันนี้
เจ๊ฝากอะไรพี่ที่ไม่ได้มาหน่อย
โอ้ยไม่ได้เจอนานเลยแก๊งเก็บป้ายเนี่ยกี่คนแล้วเนี่ย ลืมผมแล้วใช่ไหม ไม่เจอ
เจครับ
อะไร
ก็คือเป้าหมายต่อไปนอกจากเจลีก อยากจะที่ยุโรปอยากไปเล่นที่ไหน
ไปไม่ได้หรอกฝีมือไม่ถึง
เฮ้ยได้
ไม่ได้หรอก
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ อยากไปเล่นประเทศไหน
เป็นไปได้ขอให้ได้ไปก่อน ของพี่ ครับ
เจ
โชคดีครับสู้ๆสู้ๆขอบคุณมากครับสู้ๆครับ ตั้งใจซ้อม
เจถ้าเป็นพรีเมียร์เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมหมายถึงว่า เราเล่นเจลีกแล้วแล้วก็ติดทีมชาติอะไรเนี่ยเป็นได้ไหมเขาบอกว่า work permit อะไรสำคัญ
ไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ
ขอถ้าได้ไปได้ไปก่อน
เอาให้ไปก่อน
จะพยายามเจ๊ขอบ
อยู่ทีมไหนแมนยูลิเวอร์พูล
บาซ่าดีกว่า
มา
ตอบฆ่าผมจะชัดคำถามนี้แต่อาจจะเอียงไปลิเวอร์พูลนิดๆ
โอเคครับ